อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวเลยอ่ะนักเรียนฟังเพื่อนด้วยนะคะข้างในค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเพชรศิริราค่ะ ดิฉันนางสาว วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ Zoomer X นะคะ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ Honda Zoomer X รถจักรยานยนต์สไตล์ Naked AT ภายใต้คอนเซ็ปต์ Ride Unlock เป็นรถ AT ที่โชว์โครงสร้างแบบเปลือย หัว naked ยางขนาดใหญ่ โช้คอัพแบบหัวกลับ Upside Down ล้อแม็กดำขนาด 12 นิ้ว ยางแบบ tubeless ไร้ปัญหาเรื่องยางรั่วซึม หน้ายางกว้าง แก้มยางสูงเป็นพิเศษสไตล์รถใหญ่ มั่นใจด้วย Hydraulic Combined Brake System พร้อมคาลิปเปอร์ 3 สูบ handlebar แบบเปลือย เรือนไมล์กรอบดำ แผงหน้าปัดสีเงิน ด้านแบบ hairline เพิ่มพื้นที่ Creativity Free Space ใต้เบาะนั่งที่โปร่งทะลุรอบด้าน ให้ผู้ขับขี่ได้ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ ในแบบของตัวเองอย่างอิสระสามารถเปิดขึ้นจากด้านข้าง จัดวางของได้หลายรูปแบบ Zoomer X ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศระบบหัวฉีด PGM-FI ความจุ 110 ซีซี พร้อมระบบ V-Matic Transmission สายพาน V-Belt เสริมใยเหล็กอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทดสอบ ตามมาตรฐาน ECER 40 โดยวิศวกร Honda 53 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราการคายมลพิษในไอเสีย ผ่านมาตรฐานระดับ 6 และสามารถรองรับน้ำมัน E20
ภายใต้แนวคิด ถ้าไม่คิดหยุดค้นหาอะไรใหม่ๆ รถจักรยานยนต์ของฮอนด้าผู้พัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ความสนุกของผู้ขับขี่เป็นสำคัญ โดยเฉพาะความสนุกใหม่ๆ ที่เกิดจากการคิดนอกกรอบ นี่คือที่มาของ Zoomer X รถจักรยานยนต์แนวใหม่ล่าสุดที่กำลังสร้างเทรนด์ของความสนุกใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคม กลุ่มเป้าหมายในการทำตลาดเป็นกลุ่มวัยรุ่นยุคใหม่ กลุ่มที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง และไม่ชอบที่จะอยู่ในกรอบ Zoomer X ไม่ได้ถูกพัฒนาเพียงเพื่อให้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะเท่านั้น แต่เป็น Creativity ที่บ่งบอกความเป็นตัวของผู้ขับขี่ที่ไม่เหมือนใครได้อย่างชัดเนที่สุด นี่คือรถรุ่นแรกและรุ่นเดียวในเมืองไทย ที่ถูกออกแบบให้มีพื้นที่ขนาดใหญ่อยู่ภายใต้เบาะ เปิดโอกาสให้ได้ต่อยอดความสนุกแสดงไอเดีย และความ create ในแบบฉบับของตัวเองอย่างเต็มที่ ผ่านพื้นที่ดังกล่าว
เดี๋ยวนะคะสองคนค่ะ
หยุดปะ
นักเรียนคะเวลาที่เราออกมานำเสนองานเนี่ยไม่ใช่การมาอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวสองคนนี้จะต้องมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับ Super X กับครูนะคะ เดี๋ยวโอเคมีชื่ออะไรกันบ้างคะสองคน ชื่อเล่น
เหมียว
ชื่อเหมียว
ชื่อเต๋าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เต๋าค่ะ
เต๋าโอเค นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้องทำรูปแบบยังไงกัน สวัสดีทุกคนค่ะ โอเคนะคะวันนี้พวกเราสามคนนะคะเป็นตัวแทนของการจัดกิจกรรม Honda อะไรคะ Super X นะคะวันนี้น้องเต๋าคะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้น้องเต๋ารู้จัก Super X แล้วยังคะเนี่ย
รู้จักแล้ว ค่ะ
Super X มีทั้งหมดกี่สีคะ
มีทั้งหมด5สีค่ะ
แล้วมีทั้งหมดกี่สไตล์คะ สามเหรอไม่ใช่ห้าสีนะห้าสไตล์นะคะโอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้น้องเต๋าบอกนะคะว่า Super X เนี่ยมีสีอะไรบ้างที่น้องเต๋าพอจะจำได้
มีสีเหลืองดำเขียวฟ้า
แล้วก็สีอะไรคะ
ขาว ขาว
ขาวนะคะมีสีชมพูด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะคะโอเคถ้างั้นนั่นคือไม่ใช่ Super X ทีนี้นะคะ Super X ของเราเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างคะถ้าเกิดไปที่ตัวรถแล้วมีอะไรบ้างใต้เบาะ
ใต้เบาะกว้างมาก
กว้างมากเลยใช้สามารถใส่อะไรได้บ้างคะน้องเต๋า
ใส่หนังสือมาเรียนได้
ใส่หนังสือมาเรียนได้ทุกวันนี้ใส่มาหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ไม่มี
ไม่ได้ใส่ โอเค ทีนี้น้องเหมียวบ้างน้องเหมียวดูแล้วใต้เบาะรถเนี่ยสามารถใส่อะไรอีกคะนอกจากหนังสือเรียน โน้ตบุ๊กโอ้โหโน้ตบุ๊กใส่ได้เลยเหรอคะอุ้ยจริงเหรอจริงเหรอไม่น่าเชื่อนะคะมีเสียงแว่วข้างนอกมาว่าเป็นหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกใส่ได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะทีนี้คือในเมื่อสมรรถนะรถของเราเนี่ยในการวิ่งง่ายไหมคะในการขับเคลื่อนของรถยนต์เรารถจักรยานยนต์เราง่ายไหมคะ ง่ายนะคะนะคะโอเคนะคะให้นักเรียน นำเสนองานคล้ายๆอย่างนี้เดี๋ยวเรากลุ่มอื่นนะคะเชิญค่ะกลุ่มที่สองค่ะเชิญ
ใส่ผู้ชายได้เปล่า
ฮะ
ใส่ผู้ชายได้เปล่า
ไม่ได้
ใส่แม่เดียว เหนียว
ถอดเสื้อผ้าถอดออกเลยนะคะ
ใช่
ไปในเกต
จะสาวให้ฟ้าพาออกแล้ว ลายตา
พาออกสิ
เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกิจกรรมของ Honda Super X นะคะ รถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ รถจักรยานยนต์สไตล์ Naked AT นะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ Ride and Ride Box มันนอกกล่องค่ะ Sumo X เป็น AT ที่โชว์เครื่องแบบเปลือยนะคะ หรือ Naked ยางขนาดใหญ่นะคะโชว์แบบหัวแบบ upside down ซึ่งมีล้อแม็กดันขนาดใหญ่ถึง2นิ้วนะคะ ยางแบบ tubeless ไร้ปัญหาเรื่องยางรั่วซึม หน้ายางกว้างแก้มยางแสงวินเทจสไตล์ยุคใหม่ มั่นใจด้วยไฮดรอลิก Brake System พร้อมคาลิเปอร์3เส้น handlebar แบบเปลือยรถใหม่ ซึ่งมีหน้าปัดยางเงินนะคะ แครายเพิ่มพื้นที่ Creativity Free Space ใต้เบาะนะคะ ใต้เบาะนะคะโป่งนะคะทะลุรอบด้านนะคะ ให้ผู้ขับขี่ได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการเป็นอิสระของตัวเองนะคะ สามารถเปิดขึ้นจากด้านข้างได้นะคะจัดวางของได้หลายรูปแบบ เราสามารถใส่หมวกกันน็อกเข้าไปในนั้นได้เลยนะคะ ข้างในเลยค่ะ ไม่เหมือนรถทั่วไปนะคะ ที่จะห้อยหมวกกันน็อกไว้ด้านข้างรถอะไรอย่างนี้นะคะ Sumo X นะคะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์10จังหวะค่ะระบายความร้อนด้วยอากาศระบบปกติ CPMFI ความจุ 116 ซีค่ะ
พร้อมระบบ Pneumatic Transmission สายพาน Belt เสริมใยเหล็กกันน้ำสิ้นเปลืองเฉลี่ย ทดสอบตามมาตรฐานโดยวิศวกรฮอนด้า 53 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ อัตราการคายมลพิษไอเสีย ผ่านมาตรฐานระดับ 6 และสามารถรองรับน้ำมัน E20 ภายใต้แนวคิดชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆ รถจักรยานยนต์ของ Honda มุ่งพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ ความสนุกของผู้ขับขี่เป็นสำคัญนะคะ โดยเฉพาะความสนุกใหม่ๆ ที่เกิดจากการคิดนอกกรอบ นี่คือที่มาของ Sumo X ค่ะ รถจักรยานแนวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะสร้างเทรนด์ความสนุกใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคม ส่วนกลุ่มเป้าหมายนะคะในการทำตลาดเป็นกลุ่มวัยรุ่นไทยยุคใหม่ ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง และไม่ชอบที่จะอยู่ในกรอบค่ะ
ใครจะมาต่อ เดี๋ยวเราออกปะ
ในลักษณะ creativity ที่เปิดโอกาสให้ต่อยอดความสนุกแสดงไอเดีย และความครีเอทีฟในแบบฉบับของตัวเอง มีฐาน 5 สี 5 สไตล์
พวกเรานะคะขอจบการนำเส ของซูเปอร์เอ็กซ์ค่ะ
เดี๋ยวนะคะตรงนี้ยังไม่ได้แนะนำชื่อเลยชื่ออะไรคะชื่อจริงนามสกุลค่ะ
ดิฉันนางสาวการินสุเกษมค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนกลับเข้าไปก่อนป่วยนะคะ สรุปแล้วกลุ่มนี้ก็ยังไม่ได้นะคะอย่างที่บอกว่าคุณต้องคุยกันใช่ไหมไหนลองคุยกันสิเธอชื่ออะไรถามกันสิยังไง
รถของเรานะคะมี5สี5สไตล์ซึ่ง สีและแต่ละสีนะคะบ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเองนะคะ
ได้แก่สี ขาวดำฟ้า สีเขียวนะคะ
นักเรียนก็จะประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยนักเรียนลองดูนะคะว่าเราต้องพูดยังไงบ้าง อันนี้ชื่อเล่นใช่ไหมคะ ฟ้าโอเคทีนี้เดี๋ยวจะถามน้องจูน้องฟ้านะคะในเมื่อเรามีซูเปอร์เอ็ก5สี5สไตล์แล้ว ถ้าเป็นความรู้สึกจริงๆคือน้องจูกับน้องฟ้าชอบสีอะไรเป็นพิเศษคะ ชอบสีฟ้าชอบสีแดงดำนะคะนะคะก็ขึ้นอยู่กับแนวคิดของแต่ละคนว่าจะชอบสีอะไรทำไมถึงชอบสีฟ้าคะให้เหตุผลนิดนึง สีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าอะไรก็สีฟ้าสีดำทำไมถึงชอบคะ
เหมือนลึกลับน่าค้นหา
อ๋อเป็นสาวลึกลับน่าค้นหานะคะก็เลยชอบสีดำนะคะนักเรียนคะก็จะเป็นลักษณะการพูดคุยกันแบบนี้ไหวไหมคะกลุ่มต่อๆไปนะคะโอเคกลุ่มอื่นค่ะแนะนำชื่อนามสกุลจริงก่อนนะคะลูกค่ะ เชิญค่ะกลุ่มต่อไป มาเลยลูก นักเรียนเดี๋ยวมันหมดเวลานะคะต้องรีบมานิดนึงนะคะ มาเลยมาเลยคุณนายมาเชิญค่ะ ทั้งหมดกี่คน3คนของกลุ่มนะคะ เต็มที่เลยนะคะกิจกรรมนี้คือคุณสามารถแสดงความรู้สึกแสดงความคิดเห็นของเราได้เต็มที่เลยนะคะอยากพูดอะไรอยากทำอะไรทำได้เลยนะคะ มาเลยลูกสาว
ทำไมไม่ให้นำเสนอที่ทางด้านนี้
ใจเย็นเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอ Zoomer X ค่ะ ดิฉันนางสาวสุรัตน์มาลีศรีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววันภาค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงนางสาววนิสาทองน้อยคิวค่ะ
ถ้าพูดถึง Zoomer X แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการที่ฮิตมาแรงมาก โดยเฉพาะวัยรุ่นค่ะ เพราะว่า มันเป็นเกียร์สี่จังหวะใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือวัยรุ่นชอบความแรง ความเร้าใจก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ จริงไหมคะ
ค่ะ
ซูเมมีทั้งหมด5แบบ5สไตล์นะคะ เคยเห็นกันไหมคะ ขำขำ
สไตล์ที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นสีเหลือง
สีเทา สีดำ สีฟ้า ขาว สีแดง
นี่ค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วโดยเฉพาะใต้เบาะก็จะกว้างค่ะ สามารถใส่ได้ใส่ของมาได้นะคะใส่ไม่ว่าเราจะใส่หมวกกันน็อกใส่หนังสือหรือว่าใส่ของอะไรที่เราใส่เข้าไปข้างในได้ค่ะ แล้วรถก็พื้นที่ก็พอประมาณสามารถนั่งได้ค่ะ
แล้ว Sumo X นะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่ชอบ ออกนอกกรอบ แล้วก็ความเร็วแล้วก็มีรูปแบบต่างๆ ที่ไม่เคยซ้ำมาก่อน
ค่ะ เป็นรถที่สวยมากนะคะ ก็คงจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ ก็ กลุ่มของดิฉัน
กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอนิดนึง กลุ่มนี้เป็นไงใช้ได้ไหมคะ
ได้
ได้ที่แล้วนะคะ เริ่มทำเป็นเริ่มทำได้นะคะ
คนเดียวก็ได้
ได้ทุกคน
คนเดียวก็ได้
นะคะจบแล้วซูเอ็กเนี่ยมีหมดกี่สีคะ
ห้าสี
กี่สไตล์คะห้าสไตล์ผู้หญิงทำได้ไหมคะเนี่ย
ได้
แล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
โอเคโอเคเขาบอกว่าบอกให้แต่งหน้าทาปากนี่เป็นไงคะกลุ่มนี้จัดเต็มจัดเต็ม โอเคโอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วกลุ่มนี้ทำทีแล้วค่ะกลุ่มอื่นค่ะ มาเลยลูกสาวอาจารย์
ไม่
ฮะ เดี๋ยวเขาไปเปิดบูธด้วยนะคะไม่เอา เชิญได้ค่ะ เร็วค่ะ คุณนายทำไมจะพูดไม่ได้ดูปากสิเร็วรีบออกมา ด่วนด่วนด่วน อะไรนะคุณชายชื่ออะไรนะ เราอะ
ชื่อแพม
แพม น้องนะ เอาพูดอะไรก็ได้เราเผยอะไรก็เต็มที่เลย ทีนี้เรามาดูปนัดกันเราอุ้ย
โอ้ยไม่อยาก
ไปชนตอนนี้ อ่ะนี่จะบอกว่าอย่าเพิ่งนะคะผมเมื่อกี้เขาจัดเต็มแล้วเรื่องปากเรื่องหน้านะคะกลุ่มนี้ก็ไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าเขาบอกแล้วให้สวยได้ไหมคะ ได้ค่ะอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าใช่ไหมคะแนะนำชื่อนามสกุลเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพรรณสาวบางค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรัญญาสิงห์
สวัสดีครับผมชื่อนายปนัสโกกิน
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำเรื่อง Sumo X กันนะคะ AP Honda ได้เปิดตัว Sumo X รถจักรยานยนต์แบบ Naked AT เป็นครั้งแรกของเมืองไทย ชูคอนเซ็ปต์ Ride Unlock มันนอกกรอบจัดกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นที่ต้องการความเป็นตัวของตัวเอง ด้วยโครงสร้างแบบ naked แบบโฉบเฉี่ยวมีพลัง พร้อมล้อยางขนาดใหญ่โช้คอัพแบบหัวกลับ
Combined Brake Caliper 3 ลูกสูบ เริ่มขาย 13 กันยา สนนราคาประมาณ 51,000 บาทถึง 53,000 บาทค่ะ
จิอากิ คาโต้ประธานกรรมการบริษัท AP Honda จำกัดได้เปิดเผยภายใต้แนวคิดชีวิต สนุกถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆ รถจักรยานยนต์ฮอนด้ามุ่งพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์สไตล์ไลฟ์สนุกของผู้ขับขี่เป็นสำคัญ โดยเทรนด์ของความสุขให้เกิดขึ้นในสังคม โดยมีกลุ่มเป้าหมายตลาดและกลุ่มวัยรุ่นไทยยุคใหม่ ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง และไม่ชอบที่อยู่ในกรอบ โดยซูโม่เอ็กซ์ได้ถูกพัฒนา เพื่อให้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะเท่านั้น แต่เป็นถึงที่บ่งบอกความเป็นตัวของตัวเอง ผู้ขับขี่ไม่เหมือนใครได้อย่างชัดเจนที่สุด นี่คือรุ่นแรกของรุ่นเดียว ในต่อยอดความสนุก
สำหรับ Sumo X ได้รับการออกแบบจาก Honda ให้เป็นจักรยานยนต์ AT แนวใหม่ ภายใต้คอนเซ็ปต์ Ride Unlock มันนอกกรอบ ด้วยดีไซน์ naked ทรงเปลือย ที่ล้ำสมัยเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นกว่าใครด้วยพื้นที่ free speed ของกล่องเก็บของรูปแบบใหม่ ปล่องทะลุด้านและสามารถเปิดด้านข้างและจัดวางของได้หลายรูปแบบ เพื่อให้ผู้ขับได้เติมเต็มความครีเอทีฟนอกกรอบสไตล์เป็นของตัวเอง
ซูโม่เอ็กใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะ ระบบหัวฉีด PGM FL 110 cc ระบายความร้อนด้วยอากาศประหยัดน้ำมันถึง 5.3 กิโลเมตรต่อลิตร ทดสอบมาตรฐาน ECE R40 Mode โดยวิศวกร Honda พร้อมระบบ Pneumatic Transmission สายพาน Vibes เสริมใยเหล็กทนทานตอบสนองทุกสไตล์การขับขี่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่าไอเสียที่ผ่านมาตรฐาน ระดับ 6 และรองรับน้ำมัน E20 นอกจากนี้บริษัท AP Honda ยังได้วางจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งมากกว่า 100 รายการภายใต้แบรนด์ HKC รวมถึงแบรนด์ Gitaku ซึ่งเป็นแบรนด์แต่งรถที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น โดยอุปกรณ์ทุกชิ้นได้รับการออกแบบมาเพื่อ Sumo X โดยเฉพาะ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับเจ้าของรถได้ตกแต่งรถ เพื่อเพิ่มเติมอย่างอิสระได้ไม่ซ้ำแบบซ้ำสไตล์ใครค่ะ
เดี๋ยวรออยู่ก่อน อ่ะ โอเคกลุ่มนี้นะคะก็โอเคก็คือถามว่ามีข้อมูลแต่ว่าคุณสามารถพูดคุยกันได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไงอ่ะลองซิลองคุยกันซิ ลองคุยกันซิ ลองคุ กันซิว่าจะคุยยังไงดี ถามเพื่อนสิ ถามสิ ถามอะไรก็ได้เอาปนัดถามเพื่อนสิ
ถามอะไร
รถมีกี่สีอะไรตอนนั้นก็คุยมาสิ
ค่ะ Zoomer X มีกี่สีมีกี่สไตล์คะ
มี5สี5สไตล์
มีสีอะไรบ้างคะน้องเตย
สีดำค่ะ
สีเทา สีเหลือง สีฟ้า
ค่ะแล้วส่วนตัวน้องโบชอบสีอะไรคะ
ชอบสีขาวค่ะ
น้องเตยล่ะคะ
สีดำค่ะ
แล้วทำไมน้องเตยชอบสีขาวล่ะคะ
เพราะแบบชอบบริสุทธิ์แบบใสๆอะค่ะ
เหรอคะ น้องเตยล่ะคะให้เหตุผลด้วยค่ะ
ชอบความ มันเป็นสีที่แบบว่าไม่สกปรกค่ะ
ค่ะแสดงว่าน้องเตยขี้เกียจล้างใช่ไหมคะ
มันก็เป็นอีกมุมมองของความชอบของแต่ละคน
อ๋อจบค่ะ
ก็จบแล้วนะคะเดี๋ยวขึ้นเวทีเลยนะปนัดเต็มตัว
พอ
กลุ่มต่อไปค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้อ่าน
มาเลย
อุ้ยออกมาได้ไหมเดี๋ยวไม่ได้อ่าน
ถอดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ
ไปป่ะ
มา
เดี๋ยวไม่ได้อ่าน
ช่วยไม่ได้นะครูให้รีบครูให้เรียกเลย มา วันนี้ต้องขอทุกกลุ่มนะคะ แนะนำชื่อนามสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทิมาศรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อสาว
ก้อยค่ะนางสาวจุฬาภรณ์ค่ะ
ชิบ้า
วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ Zoomer X นะคะ ชาวสองล้อคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับรถจักรยานยนต์ของ ค่ายยักษ์ใหญ่จากดินแดน ซามูไรอย่างฮอนด้าที่เพิ่งได้ทำการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งคาดว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับ Honda Zoomer X นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กในสไตล์กึ่งๆ naked bike ที่ต้องบอกเลยว่า เจ้ามินิคันนี้นั้นได้รับความนิยมในบ้านเราไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว
ฮอนด้าเปิดตัว All New Zoomer X รถ AT แบบเปลือยดีไซน์ใหม่ ราคาแนะนำ 55,300 บาท ความเท่และดิบยิ่งกว่าเดิมด้วยโครงสร้างเหล็กแบบพับเฟรมรอบคัน โชว์ความเปลือย ของตัวเอง
คนอื่นช่วยเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนติดก็ต่อเลย
พร้อมเปิดแคมเปญออนไลน์ภายใต้คอนเซ็ปต์ เพื่อให้กลุ่มคนที่อยากใช้ชีวิตอย่างแต ต่างได้ออกมาแสดงความเป็นตัวเอง ของตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้น มีส่วนที่โปร่งหรือ พื้นที่ว่างมากขึ้น ในขณะเดียวกันเรายังได้เทคโนโลยีชั้นสูง อย่างฮอนด้าเข้ามาติดตั้งในรถกลุ่ม รุ่นนี้เป็นครั้งแรกเพื่อความสมบูรณ์แบบ และความลงตัวระหว่างดีไซน์ ความมั่นใจและความประหยัด ให้อารมณ์ของความเท่ยิ่งกว่าเดิมด้วยโครงสร้างเหล็กแบบพับเต็ม เน้นความโปร่งเป็นพิเศษ และสไตล์
สะท้อนแสงค่ะสไตล์ประกอบด้วย สไตล์ เลนส์ราคาสีได้แก่สีเขียว LED สีชมพู ลันเตอร์ สี ยีนค่ะราคา 52,500 บาท ดูเอาเองว่าชอบสไตล์ มีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง ขาวดำเหลืองเงิน
เอาไม่มีเขี้ยวเหรอ
ไม่มี
อ้าวเหรอ
พูดไปแล้ว มีไหมมีอะไร แล้วคุณชอบสีไหนมากที่สุด สีแดง
เพราะอะไรถึงชอบ
เพราะอะไรชอบเพราะว่าสีแดงมันร้อนแรง
ร้อนแรงมากมากค่ะ
ถ้างั้นขอ จบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
ทีนี้ว่าเราก็ยังคุยกันอยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วแต่ว่าก็ยังมีถามว่าโอเคไปไหนไป อ่ะกลุ่มอื่นค่ะเชิญ เอาแล้วเดี๋ยวหมดเวลาหมดเวลาไม่รับผิดชอบนะคะเชิญค่ะวันนี้ต้องครบเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะนำชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ
แต่ถามว่าเอาเก้าอี้เปล่าเอาเก้าอี้เปล่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิกาไนพินยู
กระแต กระแตขอดูใบแดงหน่อยหาไม่ใบ
อีแดงหัวเราะทั้งเรื่อง นั่งเรื่องเนี้ย
ไล ไลแซบแซบไซ มันนอกกรอบ ซึ่งเอ็กแวร์ได้รับการออกแบบทั้งคันใน ภายใต้ คอนเซ็ปต์ ให้อารมณ์ของความเท่และติด ยัง โครงสร้างเลียนแบบเน้นความเป็นพิเศษในสไตล์ Real Naked ขนาดใหญ่ ไซส์ XL ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ ออกแบบมีความดุดันมากขึ้น เข้ากับโช้ค แรงสั่นสะเทือนได้ทุกสภาพถนน
แสดง
ขับขี่ที่ ประกอบด้วยเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง ขนาด 110 ซีซี ระบบที่มีระบบการขับ
ยกหมอ
สมรรถนะสูง แรงเสียดทานต่ำทำงาน อันนี้ปะ จึงมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่สูงถึง 62.3 กิโลเมตรต่อลิตร และติดตั้งระบบกระจายแรงเบรกหน้าและหลัง เพื่อความมั่นใจทั้งอย่างเป็นมิตรต่อแวดล้อมด้วยค่าไอเสียที่ผ่านมาตรฐานน้ำมันและรองรับน้ำมัน
อ่ะหายไปไหน อ๋อ
ความประหยัด